แล้ววันนี้นะคะคำว่าพ่อจะเปลี่ยนไป มันคงจะน่าหดหู่ใจใช่ไหมคะ ถ้าใกล้ๆวันพ่อแบบนี้แล้ว เมญ่าถามว่า ใครบ้างที่วันนี้ไม่มีพ่อ สิ่งที่เมญ่าอยากจะบอกกับทุกคนในวันนี้ก็คือ ความจริงที่เราต้องยอมรับค่ะ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ เมญ่าเชื่อว่าเมื่อวันหนึ่ง โชคชะตาอาจจะพรากบางอย่างไปจากชีวิตเรา มันก็จะคืนสิ่งที่มีคุณค่า ทัดเทียมกันกลับมาให้กับเรา เหมือนกับเรื่องพ่อของเมญ่านี่แหละค่ะ ที่เมญ่าอยากจะหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ แน่นอนค่ะ ทุกคนต้องมีพ่อ และนิยามคำว่าพ่อของทุกคนนั้นนะคะ แต่ละคนคืออะไร คำตอบที่ได้อาจจะแตกต่าง แต่เมญ่าเชื่อค่ะว่า99.99% เนี่ยจะมี keyword เดียวกันคำว่าพ่อก็คือผู้ให้กำเนิด ไม่ผิดค่ะ ที่คำตอบจะออกมาเป็นแบบนั้น พวกเราทุกคนจะยึดติดคำว่าพ่อในฐานะผู้ให้กำเนิด เพราะอะไรอะเหรอคะ สังคมเราสอนให้พวกเราคิดและเชื่อแบบนั้นมานานเป็นหลายร้อยหลายพันปีแล้วค่ะ จะบอกกับทุกคนนะคะว่าคำว่าพ่อเป็นสิ่งที่ถูกอุดมการณ์ทางสังคมสร้างขึ้น และเอาความหมายที่ตายตัวอย่างหนึ่งไปกำกับมันไว้ ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมคะ มันทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ แต่ข้อเสียมันคืออะไรรู้ไหมคะ มันทำให้พ่อที่ไม่ใช่ผู้ให้กำเนิด ถูกลดทอนคุณค่าลงไป คุณค่าของคำว่าพ่อ ที่เมญ่าคิดว่าควรดูจากการกระทำมากกว่าคำนิยามว่าใครเป็นใครค่ะจำได้ไหมคะที่เมญ่าถามไว้ตอนแรกว่าใครบ้างที่วันนี้ไม่มีพ่อ ถ้าเป็นตอนเด็กๆเมญ่าคงต้องยกมือขึ้นมาค่ะ และตอบว่าหนูเองค่ะ พร้อมความรู้สึกหน่วงๆในใจ จะว่าเมญ่าโชคร้ายก็ได้นะคะ ที่คุณพ่อผู้ให้กำเนิดของเมญ่าเสียไปตั้งแต่เมญ่ายังเด็ก แต่อย่าเพิ่งสงสารเมญ่านะคะ เรื่องของเมญ่าไม่ได้จบเศร้าอย่างแน่นอน เมญ่าอยากจะเล่าเรื่องราวต่อไปนี้ เพราะนอกจากเรื่องเล่าดีๆแล้ว เมญ่าอยากให้ทุกคนได้แรงบันดาลใจ ที่จะเอาไปขับเคลื่อนสังคมของเราด้วยนะคะ เมญ่าเชื่อว่าทุกคนคิดว่าการไม่มีพ่อคือความโชคร้ายใช่ไหมคะ ถ้างั้นเมญ่าอยากชวนให้ทุกคนลองมองไปรอบๆตัวเราค่ะ มองไปในสังคมสมัยใหม่ ที่เราอยู่กันตอนนี้ เราเห็นครอบครัวที่อยู่กันครบหน้าครบตากี่ครอบครัวกันซะ บางครอบครัวไม่มีพ่อ บางครอบครัวไม่มีแม่ บางครอบครัวพ่อแม่หย่าร้าง จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ครอบครัวเหล่านี้จะถูกตีตราทันทีว่าเป็นครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ บ้านแตกสลายขาด นั่นมันเป็นเพราะว่าเรายังยึดติดกับแนวความคิดที่ว่าครอบครัวที่สมบูรณ์จะต้องมีพ่อแม่ ลูกถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป ถือว่ามันผิดปกติ ความโชคร้ายที่เมญ่าว่ามันคือผลกระทบต่อจิตใจของคนที่เป็นลูก การใช้ชีวิตของเด็กจะลำบากขึ้นมาทันทีค่ะ เมื่อพ่อหรือแม่ต้องล้มหายตายจากไปจากครอบครัว เคยได้ยินกันไหมคะคำว่าไอ้ลูกไม่มีพ่อ เคยเห็นกันใช่ไหมคะ ในงานวันพ่อที่โรงเรียนแล้วลูกต้องมานั่งกราบที่เก้าอี้เพราะไม่มีพ่อผู้ให้กำเนิดมานั่งให้กราบ น้ำตาของลูกที่ไหลอาบแก้ม เพราะเพื่อนทุกคนที่พ่อไปงานกันหมดนะคะ ยกเว้นตัวเราเอง เคยเห็นใช่ไหมคะ ภาพที่เด็กจะต้องไปนั่งแอบอยู่ข้างๆอาคาร เพราะไม่อยากเข้างาน รู้สึกอับอายที่เราไม่มีพ่อเหมือนใครๆ เมญ่าก็เคยรู้สึกอย่างนั้นค่ะ และนี่คือสิ่งที่เมญ่าอยากชวนให้ทุกคนตระหนักถึงความรุนแรงที่มันแอบแฝงอยู่ ถ้าเรามัวแต่ยึดตามความหมายที่สังคมบอกว่าครอบครัวที่สมบูรณ์คือพ่อแม่ลูกเท่านั้น เพราะนิยามนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ครอบครัวและหัวใจดวงน้อยๆของเด็กๆที่ยังไม่ประสีประสา ขาดวิ่นไปโดยที่ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวซะด้วยซ้ำเมญ่าเชื่อว่าเมื่อวันหนึ่งโชคชะตาพรากบางอย่างไปจากชีวิตเรา มันก็จะคืนสิ่งที่มีคุณค่าทัดเทียมกันกลับมาให้เรา และเมญ่าต้องขอกราบขอบคุณผู้ชายคนที่เมญ่าจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะคะ ผู้ชายที่ก้าวเข้ามาในครอบครัวของเมญ่าเมื่อ 24 ปีก่อน และสอนให้เมญ่ารู้ว่าครอบครัวของเมญ่าไม่ใช่ครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ สอนให้เมญ่าได้รู้ความหมายที่แท้จริงของคำว่าพ่อ หลังจากที่พ่อผู้ให้กำเนิดของเมญ่าเสียชีวิตไป ทุกคนต้องเสียใจนะคะ แต่ชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไป วันหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็เดินเข้ามา เขาเข้ามาในชีวิตของครอบครัวเมญ่า และเขาก็กลายเป็นพ่อเลี้ยงของเมญ่าค่ะ หลายคนคงจะติดภาพจำตามอย่างละครที่พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงมักจะเป็นคนที่ดูใจร้าย ดูร้ายกับลูกใช่ไหมคะ แต่นั่นมันก็แค่ละคร เพราะในชีวิตจริงแล้วอะพ่อเลี้ยงเข้ามาในครอบครัวของเมญ่าช่วยดูแลครอบครัวตั้งแต่เมญ่ายังเล็กๆ หาเงินเลี้ยงดูและส่งเสียตัวเมญ่าให้เรียนหนังสือจนจบมหาวิทยาลัย หลายครั้งนะคะ เมญ่าตีกันกับแม่ เรามีความไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันเรียกได้ว่าไม่เข้าใจกันเลยค่ะ ก็ได้พ่อเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ ที่คอยเป็นกาวใจให้กับเมญ่าพ่อเลี้ยงทำทุกอย่างให้กับเรา เป็นทุกอย่างให้กับเรา เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่คอยสนับสนุนเรา ยืนอยู่ข้างๆเราในวันที่เราต้องล้มลุกคลุกคลานจนกระทั่งวันนี้ค่ะ เราลุกขึ้นยืนได้ เขาเป็นคนที่มาเติมเต็มสิ่งที่เมญ่ารู้สึกว่าเมญ่าขาดหายไป เมญ่าไม่กระดากปากเลยค่ะ ที่จะเรียกท่านท่านนี้ว่า พ่อคนนี้สอนเมญ่าให้เห็นว่า ในสายตาของพ่อนั้นการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนเกิดความรักและความผูกพันมันมีค่ามากกว่าคำว่าสายเลือดคำว่าพ่อแท้ๆแม่แท้ๆลูกแท้ๆมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าครอบครัวนั้นปราศจากไปด้วยความรัก ความปรารถนาดีที่มีต่อกันและในทางกลับกันค่ะหากครอบครัวที่แม้จะไม่ใช่พ่อแม่หรือลูกกันนั้นแต่อยู่ด้วยกันไม่ใช่ความห่วงใยและความเอาใจใส่ความรักและความผูกพันย่อมเกิดขึ้นได้และใครก็สามารถเป็นพ่อได้เป็นแม่ได้เป็นลูกได้ไม่ยากหมายความอย่างนั้นจริงๆนะคะที่ว่าใครก็สามารถเป็นพ่อแม่ลูกกันได้ใครก็สามารถสร้างครอบครัวได้โดยไม่จำเป็นต้องยึดติดความสมบูรณ์ตามแบบที่สังคมเราเลเบลว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นลองมองไปรอบๆตัวเราอีกครั้งสิคะเราจะเห็นครอบครัวในสังคมสมัยใหม่ที่แตกต่างหลากหลายบางครอบครัวที่เขามีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวบางครอบครัวที่เขามีคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวบางครอบครัวที่ไม่มีพ่อแม่แต่อยู่กับพี่ป้านาอาบางครอบครัวที่เป็นครอบครัวทางเลือกแบบพ่อพ่อลูกหรือแม่แม่ลูกทุกครอบครัวมีองค์ประกอบแตกต่างกันก็จริงนะคะแต่ไม่มีครอบครัวไหนด้อยค่ากว่าครอบครัวไหนหากมันประกอบขึ้นมาจากสิ่งเล็กๆที่เราเรียกว่าความรักเหมือนกับพ่อของเมญ่านี่แหละค่ะเขาสอนให้เมญ่ารู้นิยามคำว่าพ่อที่เปลี่ยนไปจริงๆเมญ่าอาจเสียพ่อนะคะแต่เมญ่าก็มีพ่อคนนี้แหละค่ะที่เป็นเหมือน my hero daddy ที่ทำให้เมญ่าเป็นเมญ่าที่ประสบความสำเร็จได้อย่างสง่างามในวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะทดแทนพระคุณของพ่อคนนี้ได้อะค่ะนอกจากเมญ่าจะพยายามดูแลพ่อคนนี้ให้ดีที่สุดวันนี้พ่ออายุมากแล้วเกษียณตัวเองจากการทำงานทราบไหมคะว่าขณะที่พ่อของเมญ่ากำลังจะเกษียณเนี่ย ท่านมีความกังวลใจมากท่านไม่คิดหวังหรือหวังสิ่งตอบแทนใดๆจากเมญ่าพ่อคิดอยู่อย่างเดียวว่า ถ้าเกิดว่าเกษียณออกมาแล้วไม่มีงานทำอาจจะไม่มีเงินเลี้ยงตัวเองพ่อคิดว่าพ่อจะต้องหางานทำในวัย60นะคะมาสะท้อนให้เห็นนะ ว่าเราเองอ่ะ เราก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าเรา เป็นเสมือนลูกแท้ๆของเขาสิ่งที่เมญ่าเข้าใจดีทราบดีว่าพ่อคนนี้กังวลใจแม้ว่าเมญ่าจะเป็นลูกเลี้ยงแต่เมญ่าจะรักจะดูแลพ่อเหมือนกับที่พ่อ ดูแลเมญ่ามาโดยตลอดเราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงได้แต่เราจะกระทำให้เขาดูค่ะว่าเมญ่าจะรักแล้วก็จะดูแลพ่อคนนี้ให้ดีที่สุดเมญ่าจะไม่ทำให้พ่อรู้สึกว่าเราจะทอดทิ้งเขาในวันที่เขาไม่สามารถดูแลเราสิ่งที่เมญ่าอยากจะฝากไว้อีกเรื่องนึงนะคะคือการดูแลเอาใจใส่บุพการีของเราเนี่ยแหละค่ะเมื่อท่านเข้าสู่สังคมสูงวัยวัยนี้มันเป็นรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันไม่ต่างจากวัยรุ่นหรอกค่ะเขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองเขายังมีคุณค่าอยู่อีกไหม ร่างกายที่มันเปลี่ยนไป ความคิดและผลของการทำงานของเขาที่มันเริ่มช้าลง พวกเขาเครียด กังวลใจ และบางคนอาจจะถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะคะ อย่างตัวเมญ่าเองอะค่ะ ก็ชวนพ่อ พ่อคะมาลองทำงานกับเมญ่าดูไหม มาลองทำงานที่บริษัทดู รู้ไหมคะว่าพ่อของเมญ่าเขามีความสุขมาก เขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พ่อรู้สึกว่าพ่อยังมีคุณค่า เมญ่ามอบคุณค่าอันเนี้ยให้กับพ่อ และเพื่อสิ่งหนึ่งคืออย่างน้อยสุดเรายังได้เจอเขาทุกวัน ได้ดูแลเขาทุกวัน แต่พ่อคนเนี้ยก็ยังดื้อค่ะ เขายังขยันทำงานเหมือนเดิม เขายังยกของหนักเหมือนเดิม เขายังคิดว่าเขาเป็นชายหนุ่มแข็งแรง เขายังอยากดูแลเราเหมือนตอนที่เรายังเด็กๆ เขาจะช่วยเมญ่าในทุกๆเรื่องที่เขาทำได้ เขาคอยที่จะปกป้องเมญ่าในทุกๆอย่างที่เขาทำได้ เมญ่าอาจจะเสียพ่อไปนะคะ แต่เมญ่าก็มีพ่อที่เป็นเหมือนพ่อเมญ่าจริงๆ เมญ่าอยากจะขอบคุณพ่ออีกครั้งนะคะ ที่เป็นต้นแบบของความสตรองทำให้เมญ่าเข้มแข็งได้แบบทุกวันนี้ ขอบคุณที่พ่อมาชดเชยในวัยเด็ก ที่เมญ่าขาดหาย ของการมีพ่อไป พ่อทำให้เมญ่ารู้ว่า เมญ่าไม่ได้ขาด ครอบครัวเราสมบูรณ์ ใกล้จะถึงวันพ่อแล้วนะคะ เมญ่าเชื่อว่าเราทุกคนช่วยกันสร้างวันพ่อที่มีความสุขได้นะคะ ด้วยการนิยามคำว่าพ่อของตัวเองสมัย อย่าไปยึดตามที่สังคมบอกว่า พ่อต้องเป็นพ่อที่เป็นผู้กำเนิดเสมอ เพราะมนุษย์เรา มีความหลากหลาย สังคมเราไม่สามารถโอบอุ้มทุกอย่างได้หมดหรอกค่ะ เลิกประเพณีที่แฝงความรุนแรง แล้วมาช่วยกันสอนเด็กๆว่าความไม่สมบูรณ์แบบ นั่นแหละ คือความปกติของชีวิต และใครก็ตามนะคะ ที่ทำหน้าที่พ่อด้วยความรัก ความเอาใจใส่ ความปรารถนาดี ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นพ่อแท้ๆ หรือพ่อเลี้ยง เป็นผู้ชาย หรือเป็นผู้หญิง เป็นเลสเบี้ยน เป็นเกย์ เป็นคุณปู่ เป็นคุณย่า เป็นคุณตา เป็นคุณยาย เป็นคุณน้า เป็นคุณอา หรือใครทุกคนก็สามารถเป็น Hero Daddy ได้ทั้งหมดนะคะ เมญ่าอยากทำคลิปนี้แด่ทุกคนที่เป็นพ่อ สุขสันต์วันพ่อนะคะ